ปปช.แจ้งข้อกล่าวหาพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ผบ.ตร.และภริยาปมซุกบ้านที่อังกฤษเอาโดนแล้ว นะโดนแล้วครับต่อศักดิ์โดนแล้วครับปปช.แจ้งข้อกล่าวหานะฮะซุกบ้านที่อังกฤษ นักการเมืองก็ซุกเมีย ข้าราชการก็ซุกบ้าน บ้านเมืองเรานี่แม่งขอเจริญเจริญนะครับ นะเนี่ยต่อศักดิ์ถูกกล่าวหาว่าซุกบ้านที่อังกฤษ คือมีบ้านแต่ไม่บอกปปช.ตามกฎหมายไม่ต้องบอกมีทรัพย์สินแล้วต้องบอกนะครับ นักการเมืองก็ซุกเมีย นักการเมืองบางคนก็ซุกหุ้นเอาหุ้นไว้กับคนขับรถ นะเลยต้องดูแลคนขับรถเต็มที่ นะซุกบ้านไว้กับซุกหุ้นไว้กับคนขับรถไว้กับแม่บ้านไว้กับคนสวนนี่นักการเมือง ข้าราชการก็ซุกบ้าน นะแต่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็ยังมีสิทธิ์สู้คดีนะแต่ตอนนี้ปปช.แจ้งข้อหาแล้วครับ คนดีๆทั้งนั้นน่ะทั้งตำรวจทั้งนักการเมืองพี่น้องประชาชนจะไปพึ่งใครครับพึ่งตัวเองครับ เราไปคาดหวังพึ่งข้าราชการหน่วยงานไม่ว่าจะหน่วยงานไหนแล้วอย่าไปว่าตำรวจเลยแม่งเยอะแยะไปหมดอ่ะ นะ ดูที่มีอะไรน่าสนใจนะ นะครับเขาบอกอะไรคลิปหนุ่มคลั่งทำลายข้าวของในบ้านตำรวจไปตรวจสอบที่บอกผมทำคอนเทนต์ อ๋อนะไอ้พวกนี้เองไม่มีอะไรทำนะครับ ทำลายข้าวของในบ้านแล้วก็ไปโพสต์เฟซบุ๊กอะไรต่างๆทำคอนเทนต์พวกนี้นะครับเป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ข้อมูลบิดเบือน ควรดำเนินคดีพรบคอมมาจำคุก5 ปีนะอย่าไปปล่อยไว้ครับไอ้พวกที่ทำคอนเทนต์แปลกๆขับรถลงชายหาดบ้างอะไรต่างเหล่านี้ ถ้ามีการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นการหลอกลวงทำให้คนเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้นะ มันต้องดำเนินคดีนะ หรือไม่ก็ต้องแก้กฎหมายนะครับ มันอะไรนะทำคอนเทนต์พระเจ้าก็ทำคอนเทนต์ครับ อ้างว่ามีคนมาบริจาคบ้างทำคอนเทนต์ตัดต่อคลิป เยอะหมดนะครับ นะปลุกเสกบนเครื่องบินบ้างอะไรบ้างเนี่ยพวกนี้ไม่ไหวนะครับหลอกลวงประชาชนเยอะนะเดี๋ยวนี้คน อะไรกันวะ มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวดูพี่เดดูนะ นะครับคดีเจ้าของร้านทองนะครับทำทองหาย49 บาทมอบสินน้ำใจให้แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวแท็กซี่คนละ40,000ช่วยแจ้งเบาะแสจนเจอทอง49 บาท นะใครก็แล้วแต่นะครับของเขาหายนะครับ เขากำลังติดตามอยู่แล้วคุณไปเอาไปโดนข้อหาลักทรัพย์จำคุก3 ปีนะ ศาลฎีกาตัดสินมาเยอะแล้ว นะใครก็ลืมมือถือทิ้งไว้ทำกระเป๋ากระเป๋าตกไว้เขากำลังตามหาอยู่แล้วคุณเอาเข้าไป มันไม่ใช่ยักยอกนะมันคือลักทรัพย์ยอมความไม่ได้โดนจำคุก3 ปีนะอย่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ฝากไว้ นะครับ นะ อย่าเห็นแก่ได้เนี่ยดูข่าวนะครับ ดูนะครับมีอะไรที่น่าสนใจจ้า อะไรที่น่าสนใจพี่เดก็จะเอามาให้ความรู้ว่าอย่าหน้าด้าน นะครับ สักครู่นะ สัญญาณเป็นอะไรวะช้าไปหมดเลย นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ นะ จัดรายการก็ให้ความรู้ไปนะครับตรงไปตรงมาผมอะนะตรงไปตรงมา ไม่มีอะไร รักพี่เดมากก็ส่งไลน์มาป่วนแค่นั้นแหละสับมาได้นะครับเนี่ยบางคนเนี่ยโดนโกงโดนอะไรต่างตามหาตัวลูกหนี้ไม่เจอตามหาทรัพย์ไม่เจอก็ติดต่อมาทีมงานนักสืบของทนายคลายทุกข์ได้ นะครับก็มีนักสืบชู้สาวอะไรก็มีนะ ทรัพย์สินทางปัญญาสินค้าปลอมมีหมดถ้าใครต้องการให้ช่วยสืบก็ติดต่อมาได้นะ เรามีทีมงานอยู่นะ มีอะไรที่น่าสนใจครับ อะไรครับเนี่ยสารวัตรแจ๊ค ขึ้นลำกล้องปืนนำทีมรวบพ่อเลี้ยงวัย60ล่วงละเมิดดอยวัย12ปีนานหลายปีเหยื่อเล่าความทุกข์ขอให้แพทย์ฟังระหว่างรักษา ตัว นะครับอันนี้ก็มันคนแบบนี้คนไม่ดีนะ อย่างเงี้ยติดคุกหัวโตฮะไอ้ทำอะไรแบบนี้นะ ล่วงละเมิดเนี่ยเรื่องร้ายแรงมาก นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจครับเดี๋ยวดูนะฮะ ข่าวสารบ้านเมืองอะไรที่น่าสนใจนะ ครับ เดี๋ยวดูได้มีอะไรบ้าง สาวตกท่อ ไม้ปิดฝาไอ้ท่อทุกวันนะมีทุกวันนะ สาวเดินทางเดินไปธุระทางมืดเปิดปากท่อระบายน้ำผ่านปากท่อระบายน้ำไม่มีฝาปิดตกลงไป 2.5 เมตรได้รับบาดเจ็บสาหัส โอ้ ที่ไหนเนี่ยระยอง เมื่อไหร่มันจะแก้ไขที่ไอ้พวกหลุมบ่อเนี่ย นะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง ใครมีอะไรคดีความไม่คืบหน้าหรืออะไรต่างๆก็โทรศัพท์มาพูดมาคุยกันได้นะครับก็ยินดีให้ความรู้นะครับให้คำแนะนำได้นะครับ เลขเด็ดนี่พวกบ้าหวยกันนะครับเยอะนะ คนขับประเด็นดับสลดนอกรถนี่อะไรขับเก๋งเสียหลักพุ่งพลิกคว่ำหลายตลบหงายท้องล้อชี้ฟ้า ร่างกระเด็นออกนอกรถนอนตายผู้พบเห็นเผยเห็นขับมาเร็วเนี่ยคนเรามันจะรีบไปไหนก็ไม่รู้ ขับรถประมาท ขับรถมาอยู่ดีๆไฟไหม้ รถก็ต้องตรวจสภาพกันบ้างนะครับ มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวดูได้มีข่าวสารอะไรบ้างนะ งูเลื้อยเข้ารถโทรเรียกกู้ภัยช่วยจับโอ้โหน่ากลัวนะงูเงอแรงต่าง นะต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะครับพี่น้องครับ มีอะไรบ้างครับ เอา วันนี้ก็คงแค่นี้ก่อนใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความไม่คืบหน้า นะปัญหาหนี้สินทวงหนี้อะไรต่างๆก็โทรศัพท์มาพูดคุยแนะนำกันได้ นะครับนะเอาวันนี้แค่นี้จุกรูขอให้มีความสุขความเจริญครับสวัสดีครับในครอบครัว เอาเกลียดกันแต่ไปบอกคิดถึงแล้วเสร็จแล้วก็ พาไปยังมหาสารคามเอ้ผมดูไปดูมานะ ดูมันแปลกๆผมก็เลยอัดคลิปน้องเจนะประมาณ 2-3 นาทีส่งให้นักข่าว แต่อย่างที่บอกกับพี่เดก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็มีกลุ่มนักข่าวก็ส่งให้กลุ่มนักข่าวไปทั้งอมรินทร์วิกเกียน ช่อง 8 ช่อง 3ช่องอะไรต่างๆเยอะแยะเยอะแยะนะเขาก็ไปทำข่าวกันไปเจาะลึกไปอะไรต่างๆมาจนเป็นที่มานะของการเป็นข่าวใหญ่ตำรวจก็เร่งรีบเลยตอนแรกก็ยังตำรวจวังทองหลางก็ยังเฉยๆอยู่พอเป็นข่าวขึ้นมาแล้วคราวนี้ก็เร่งรีบมาแล้ว นะครับแป๊บเดียว10 กว่าวันจับได้แล้ว หมายจับออกเมื่อวานนี้4 หมายก็ต้องชื่นชมการทำงานตำรวจก็ฝากตำรวจทุกโรงพักนะ เวลาใครเข้าไปแจ้งความคดีพวก ฆ่าจ้างวานฆ่าเนี่ยสืบสวนเร็วๆหน่อย ถ้าสืบสวนเร็วเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่ตายเหมือนคดีเนี้ยถ้าจับได้ตอนแรกเนี่ยก็คงไม่ตายแล้วอันนี้มาจับช้าหน่อยก็เลยเรียบร้อยไปเลยอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องตำรวจนะครับว่าจับไว้หน่อย จริงๆถ้าจับได้ก็จบแล้วเนี่ยมันก็อาจจะต้องไม่ต้องมีการนัดหมายไปตายกันที่มหาสารคามก็ฝากตำรวจทำงานไวๆหน่อย นะคดีที่ไม่ดังก็เร่งๆหน่อยไม่ใช่จะเร่งเฉพาะคดีดัง คดีนี้พอนักข่าวเล่นหนักๆเข้ามาตำรวจก็ไวเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนคดีความไม่คืบหน้า พี่น้องก็ไปร้องเรียนตามสื่อมวลชนถ้าไปร้องเรียนแล้วไม่คืบหน้า ก็ไปร้องเรียนพี่เดได้พี่เดก็จะอัดคลิปรวบรวมพยานหลักฐานส่งให้กลุ่มนักข่าวไป นะกลุ่มสื่อมวลชนเนี่ยของพี่เดก็ประมาณสัก260กว่าคนเนี่ยเยอะหมดทุกช่องอ่ะก็ส่งเข้าไปแล้วก็ถ้านักข่าวเขาสนใจเล่นเป็นประโยชน์กับประชาชนเขาก็ไปนำเสนอข่าวต่อ นะเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็ต้องขอบคุณ นะนักข่าวทางโซเชียลขอบคุณเพจต่างๆขอบคุณสำนักข่าวทุกสำนักโดยเฉพาะสำนักข่าวใหญ่ๆ นะแล้วก็ขอบคุณ สถานีโทรทัศน์ขอบคุณ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ช่วยสืบสวนจับกุมจนเรียบร้อยแล้ว และคาดว่าอีกคนนึงก็น่าจะจับได้ในวันนี้พรุ่งนี้หรืออะไรเร็วๆนี้และเชื่อว่าผู้ต้องหาน่าจะรับสารภาพ นะครับนะอันนี้ก็เชื่อว่า นะผู้ต้องหาน่าจะรับสารภาพนะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็ อ้างว่าไม่เกี่ยวข้องไม่รู้ไม่เห็นปรากฏหลักฐานการจ่ายค่าจ้าง 300,000 นี่ตายเลยนะ มีการจ่ายค่าจ้าง นะค่าหัวเนี่ย 300,000 นะแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจเขาว่าอย่างนั้นนะครับ น่ากลัวมากนะ เพราะฉะนั้นใครที่ทะเลาะกับเมียก็อย่าไปด่าแรงนะเดี๋ยวเมียจะอาจจะสั่งจ้างวานฆ่าก็ได้นะครับเพราะว่า นะเมียบางคนบางทีแกก็เครียดนะ มาไม่มีเมียน้อยบ้างอะไรบ้างก็แม่งนะฟ้องมาช้าฆ่าแม่งทิ้งก็เลยอะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง นะ ก็อย่าทะเลาะกับเมียดีที่สุด เมียว่าอะไรก็พนมมือเมียจ๊ะเมียจ๋า เมียจ๋า อะไรต่างๆนะฮะเพราะว่าเมียบางคนนี่ก็โหดที่หมายเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูไว้มันมีหลายคดีแล้วเมียจ้างวานฆ่าผัวเนี่ยภาคใต้ก็มีจำได้ไหมป้าอะไรเนี่ย อันนั้นกับผัวไปติดเมียน้อยก็ฆ่าซะ นะครับเพราะฉะนั้นก็เมียหลวงบางคนนี่ก็เขาก็เป็นคนขี้โมโหนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเวลาคุยกับเมียก็สวัสดีเมียจ๋า เมียว่าอะไรก็จ้า แต่พอลับหลังทำอีกอย่างหรือเปล่า อันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ นะคดีนี้ก็ดีที่สำคัญวันนี้พี่เดก็อาจจะ พูดสั้นๆนะก็เดี๋ยวก็จะทำเรื่องคัดค้านการประกันตัวตำรวจก็จะสอบสวน 48 ชั่วโมงหลังจากนั้นก็ฝากขัง นะฝากขังเสร็จแล้วก็ส่งสั่งฟ้องส่งอัยการในการส่งศาลพอถึงชั้นศาลพี่เดแล้วก็พ่อแม่เขาก็ยื่นคำร้องเป็นโจทก์ร่วม แล้วก็เรียกค่าเสียหาย ในคดีจ้างวานฆ่าตามมาตรา 44/1 นะพอไปฆ่าลูกเขาตายเขาก็มีสิทธิ์เรียกค่าอุปการะเลี้ยงดู ค่าเสียหายต่างๆนะตามมาตรา 44/1 ก็เรื่องราวประมาณนี้เดี๋ยวพี่เดจะต้องไปเข้าสำนักงาน เดี๋ยวจะมีนักข่าวมาก็น่าจะเต็มสำนักงาน นะครับนะก็อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าคดีสำคัญในวันนี้ นะครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้พี่เดด้วยครับใครคดีความไม่คืบหน้า นะ ต้องการให้มันเป็นข่าวผ่านพี่น้องสื่อมวลชนก็บอกมานะครับก็จะช่วยส่งไปยังพี่น้องสื่อมวลชนให้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับก็จะรวบรวมอันไหนที่มันน่าสนใจเคสไหนน่าสนใจก็ส่งให้พี่น้องสื่อมวลชนทุกช่อง ทั้งทางโซเชียลแล้วก็ทางทีวีนะไปก่อนแล้วครับจุกรู จุกรูวันนี้เอาสั้นๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีภารกิจเยอะ วันนี้เนี่ย สักเสือเพ่นเลยเนี่ย <laughs> นะ สงสัยเสือเพ่นไว้เดี๋ยวเกิดโดนยิงโดนฆ่าไม่แน่คนเราจุกรูไปแล้วจ้า